ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย กับผมนายชัยวัฒน์ บับพาน โรงเรียนบ้านดอนเชียงยืน สำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษาสกลนครเขต 2 ประวัติส่วนตัว นายชัยวัฒน์ บับพาน เกิดเมื่อวันที่ 26 เมษายน พ.ศ. 2536 ปัจจุบันอายุ 27 ปี ที่อยู่บ้านเลขที่ 4 หมู่ 5 ตำบลนาโศก อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหาร ประวัติการศึกษา นายชัยวัฒน์ บับพาน สำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ที่โรงเรียนแก้งนาบอนพิทยาสรรค์ อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหาร สำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 โรงเรียนนาโศกวิทยาคาร อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหาร สำเร็จการศึกษาชั้นปริญญาตรี ที่มหาวิทยาลัยกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตอุดรธานี คณะศึกษาศาสตร์ สาขาพละศึกษา ประวัติรับราชการ นายชัยวัฒน์ บับพาน ได้รับการบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการครู ตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม พ.ศ. 2563 ณ โรงเรียนบ้านดอนเชียงยืน สำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษาสกลนครเขต 2 ภาระหน้าที่ด้านการสอน นายชัยวัฒน์ บับพาน รายวิชาสุขศึกษา พลศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 รายวิชาสังคมศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 รายวิชาหน้าที่พลเมือง ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี รวม 23 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ หน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย นายชัยวัฒน์ บับพาน ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ครูเวรประจำวันจันทร์ รับผิดชอบ เจ้าหน้าที่พัสดุ โครงการสุขศึกษา พละศึกษา โครงการลูกเสือเนตรนารี ผู้ฝึกสอนฟุตบอล องค์ประกอบที่ 1 การประเมินผลการปฏิบัติตน 1. วินัยและการรักษาวินัย ผู้รับการประเมินมีการแสดงออกทางอารมณ์ กิริยาท่าทาง และการสื่อสารได้อย่างเหมาะสมกับกาลเทศะ ปฏิบัติตามกฎ ระเบียบ หลักเกณฑ์เกี่ยวกับการเป็นข้าราชการครู ตลอดจนปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด 2. คุณธรรมจริยธรรม ผู้รับการประเมิน ปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่ตนนับถือ เข้าร่วมศาสนกิจของศาสนาอย่างสม่ำเสมอ เห็นความสำคัญของจารีต ประเพณี และวัฒนธรรมของท้องถิ่น วัฒนธรรมของชาติ มีจิตบริการ จิตสาธารณะ และยึดมั่นหลักธรรมพรหมวิหารสี่มาใช้กับตนเอง คือ มีความเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา 3. จรรยาบรรณวิชาชีพครู ผู้รับการประเมิน มีการพัฒนาวิชาชีพ และบุคลิกภาพอย่างต่อเนื่อง ให้ความสำคัญกับกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพครูอย่างสม่ำเสมอ มีความเมตตาช่วยเหลือนักเรียนทุกคน และปฏิบัติกับนักเรียนทุกคนด้วยความเสมอภาค ประพฤติปฏิบัติตนให้เป็นที่ยอมรับของนักเรียน ผู้บริหาร เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และชุมชน ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้โดยยึดหลักความสามัคคี การเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ใช้ความรู้ความสามารถที่มีอยู่เพื่อพัฒนาผู้เรียน โรงเรียน และชุมชน ยึดมั่นการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข 4. การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผู้รับการประเมินนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้กับการเรียนการสอนในห้องเรียน ใช้กับภารกิจที่ได้รับมอบหมาย นำมาประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันของตนเอง 5. จิตวิญญาณความเป็นครู ผู้รับการประเมินปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ เต็มเวลา เอาใจใส่ต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ เข้าสอนตรงตามเวลา และสอนเต็มเวลา มอบสิ่งดีๆให้กับผู้เรียนด้วยความเสมอภาค รู้จักให้อภัย ปราศจากอคติ ช่วยเหลือส่งเสริมผู้เรียนให้ประสบผลสำเร็จตามศักยภาพของผู้เรียน ปลูกฝังและเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้เรียน 6. จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ ผู้รับการประเมินเห็นคุณค่าและความสำคัญของการเป็นครูที่ดีอยู่เสมอ โดยมีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู มุ่งมั่น ทุ่มเทในการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อให้เกิดการพัฒนาวิชาชีพ ประพฤติปฏิบัติตนในการรักษาภาพลักษณ์ของวิชาชีพ ประพฤติตนตามแบบอย่างที่ดีของเพื่อนร่วมงานและสังคม องค์ประกอบที่ 2 การประเมินผลการปฏิบัติงาน 1. การจัดการเรียนการสอน มีการนำผลการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด หรือผลการเรียนรู้ มาใช้ในการจัดทำรายวิชาและออกแบบหน่วยการเรียนรู้ ผู้รับการประเมินได้ศึกษาจุดประสงค์ รายวิชาเพื่อจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่มุ่งเน้นสมรรถนะและคุณลักษณะที่สำคัญของผู้เรียนในทุกๆด้าน มีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะประจำวิชา คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร ผู้รับการประเมินได้จัดการออกแบบการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และมีกิจกรรมการเรียนรู้พร้อมสื่อการเรียนการสอนที่หลากหลาย สร้างแรงจูงใจในการเข้าร่วมกิจกรรมขณะเรียน มีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะประจำวิชา คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร 2. การบริหารจัดการชั้นเรียน การจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ กระบวนการคิด ทักษะชีวิต และพัฒนาผู้เรียน ผู้รับการประเมิน พยายามจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยมีการศึกษาและรวบรวมข้อมูลผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อแก้ปัญหา อบรมบ่มนิสัยผู้เรียนให้มีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมที่ดีงาม 3. การพัฒนาตนเอง การพัฒนาตนเองเพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ ด้วยวิธีการต่างๆ อย่างเหมาะสม ผู้รับการประเมิน หมั่นศึกษา และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ร่วมกิจกรรมการฝึกอบรม หรือกิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง มีส่วนร่วมในชุมชนการเรียนรู้ 4. การทำงานเป็นทีม ผู้รับการประเมินมีการดำเนินงานเป็นทีม ร่วมมือร่วมใจ เพื่อให้งานบรรลุเป้าหมายร่วมกัน ตระหนักและเห็นคุณค่าของระบบการทำงานเป็นทีม ความสามัคคี ความรับผิดชอบในหน้าที่ 5. งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ผู้รับการประเมินมีความรู้ความเข้าใจภาระงานของสถานศึกษา ปฏิบัติงานต่างๆที่ทางโรงเรียนมอบหมาย ให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรมทุกอย่างอย่างเต็มความสามารถ 6. ภาษาและเทคโนโลยี ผู้รับการประเมินมีความรู้ความสามารถในการใช้ภาษาและเทคโนโลยีได้เป็นอย่างดี ขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ที่ให้เกียรติติดตามรับชมวิดีโอนำเสนอของข้าพเจ้า นายชัยวัฒน์ บับพาน